ขาย eBay ต้องเสียเงินยิงแอดไหม ตอนนี้ค่าแอดแพง หลายคนก็กังวลว่าถ้าเกิดขายของบนเว็บไซต์ eBay ต้องเสียเงินค่ายิงแอดด้วยหรือเปล่า จิ๊บบอกเลยว่าไม่ต้อง การขายของบนเว็บไซต์ eBay เนี่ย มันใช้ตัว keyword เป็นหลัก keyword ก็คือคำค้นหา จิ๊บยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณขายกาแฟ คุณก็ใส่ keyword คำว่า coffee หรือถ้าเกิดว่าคุณขายกระเป๋า คุณก็ใส่ keyword คำว่า bag เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ลูกค้าหาสินค้าของคุณเจอ คุณก็ต้องเลือกใส่ keyword ที่ถูกต้อง และเลือกหมวดหมู่ในการขายให้ถูกต้อง ลูกค้าก็สามารถที่จะหาสินค้าของคุณเจอง่าย ๆแล้วนะแค่นี้เอง และคุณก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะต้องเสียเงินค่ายิงแอดแพงๆสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการขายสินค้าไปต่างประเทศ โดยผ่านเว็บไซต์ eBay ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ ขาย eBay ยังไงให้ได้ราคาพรีเมียม หรืออีกช่องทางหนึ่งเป็น Line @ครูจิ๊บปภัสรินทร์ จิ๊บก็จะมีข้อมูลดีๆ ส่งตรงทุกวัน